หัวใจคนเหงาคิดฮอดบ่เศร้าแต่เศร้าจนคำคิดพ้อหน้าอ้ายอยู่อำลำคิดฮอดคำที่อ้ายเคยเว้า สิฮักสิแพงสัญญาจะแต่งตามนัดของเราหนึ่งเดือนผ่านพันนั้นบ่คือเก่าบ่เห็นฮอดเงาของอ้ายโทร มา จักเป็นจังใดหรือพ่อผู้ไม่จึงไม่ห่วงกันฝ่ายผู้แค้นที่แทนคำมัน หรือว่ามันบ่มี คุณค่า ตัวให้น้องรอ หอดมือมาขอบ่เห็นสอดมา พ่อแม่ก็ถามมีข่าวบ่ล่ะอ้ายเพิ่นสิมา อยู่บ่ ใจ สะเทือนเหมือนโดนมีดหั่นนั่งรอใจสั่น งานวันมันเป็นมันแล้วนอ กดเบอร์โทรไป น้ำตาไหลรดลงหน้า จอโทรศัพท์อ้ายมิดจนโลข้อความหน้าจอติดต่อบ่ได้ เจ็บปวดเหลือเกินบ่อยากเผชิญกับความผิดหวังหากเมื่อนี้หัวใจต้องพังคงบ่ยังทนอยู่ต่อได้ เฝ้าภาวนาให้อ้ายมาหาคนท่าไว้ไว้ อย่าหลอกคนรอให้ท้อเกินไป รู้ไหมว่าใจ น้องใกล้ สิขาด ใจ สะเทือนเหมือนโดนมีดหั่นนั่งรอใจสั่น งานวันมันเป็นมันแล้วนอ กดเบอร์โทรไป น้ำตาไหลรดลงหน้า จอโทรศัพท์อายมิจนโลข้อความหน้าจอติดต่อบ่ได้ เจ็บปวดเหลือเกินบ่อยากเผชิญกับความผิดหวังหากเมื่อนี้หัวใจต้องพังคงบ่ยังทนอยู่ต่อได้ เฝ้าภาวนาให้อายมาหาคนท่าไว้ไว้ อย่าหลอกคนรอให้ท้อเกินไป รู้ไหมว่าใจ น้องใกล้ สิขาด
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า สวัสดีป๊อปปี้จ้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่โอน
า
ก่อนจะคุยเรื่องเพลงวันนี้สวยมาก
สวัสดีค่ะ ขอบคุณหลาย ๆค่ะ
งดงามใช้คำว่างดงาม
สวย
ขอบคุณ
นะพี่ตุ๊ก
มาก
ค่ะ
กี้นะ
ทรงคุณค่าเพราะว่าเราเจอป๊อปปี้มาตั้งแต่เชิ้ตสีขาวกางเกงยีน
สุนี่พ่อตัดให้
สุนีงามแห้งขออนุญาตภาษา
พ่อตัดให้
ได้ครับคุณพ่อตัดให้ด้ว
เดี๋ยว
<laughs> ใช่ค่ะ
ย สวยงามมากสวยงามมาก
สุดยอดมากสวยฝากชมคุณพ่อตัดให้พี่พี่ไซส์ สอง เอ็กซ์ แอล บอกคุณพ่อแค่นี้เลย
โอ้ได้เลยค่ะ นี่เขาดูอยู่นะ
คุย คุยเรื่องเพลงกันดีกว่า
เพลงเมื่อกี้ชื่อเพลงว่า
เพลงหัวอกคนรอค่ะ
หัวอกคนรอ
อืม
ซิงเกิลใหม่ล่าสุดค่ะ
ซิงเกิลใหม่ล่าสุดซิงเกิลนี้กี่ตั้งแต่เป็นป๊อปปี้เป็นนักร้องมากี่ซิงเกิลแล้วคะ
เจ็ดค่ะ
อู
เจ็ดแล้ว
้
เพราะทุกเพลงกระแสตอบรับเป็นอย่างไรบ้าง
อู้
ค่ะ
ครับเพลงนี้ฮะ
เพลงนี้ก็สมเหมือนทุกคนก็รอคอยค่ะ ก็หัวอกคนรอทุกคนก็รอคอย
อืมอืม
แล้วก็ดีใจที่พอเพลงปล่อยออกมายอดวิวก็ถือว่าหนูก็ไม่คิดว่ามันจะแบบมันจะขึ้นเร็วอะค่ะใช่
จะบอกว่ารู้ไหมทำไมขึ้นเร็วจริงๆอะป๊อปปี้เป็นคนร้องเพลงได้ทุกแนวแหละค่ะแต่ว่าด้วยความที่เขาเริ่มต้นจากเพลงอกหัก
ครับ
แล้วก็เริ่มต้นจากเพลงช้าๆปรากฏว่าเพลงที่เป็นตัวเองต้องให้สุดใจครั้งนั้นมาครั้งนี้เหมือนเป็น อี พี สอง
ใช่แล้ว
อืม
อืม
inner เวลาน้องป๊อปปี้ร้องนี่ดีจริงๆเนาะเรา
ประมาณนั้น
จริง
อินไปด้วยเลย
ใครแต่งเพลงนี้คะ
เพลงนี้แม่นิดค่ะ
แม่นิดแต่งให้แล้วเรียบเรียงดนตรีอะไรยังไงคะ
ใช่ค่ะ อาจารย์จินนี่ภูไทยค่ะ
โอ้ถ้าเอ่ยชื่อนี้มาบอกเลยว่าเตรียมสามร้อยล้านวิวเลย
โอ้โห สองยอดฝีมือเลยการได้ทำงานกับอาจารย์สองท่านรู้สึกยังไงบ้าง
อืม
ค่ะ
ครับเป็นไงบ้าง
รู้สึกเป็นเกียรติมากค่ะ แล้วก็ เราก็ฟังเพลงท่านมาติดตามผลงานเพลงได้แต่ติดตามไม่ไม่คิดว่าเราจะได้ทำงานร่วมกันกับท่านค่ะ
ใช่ อืม
ก็ดีใจมาก
อืม
ก็ขอบคุณหลาย ๆ ค่ะที่ เมตตาให้โอกาสทำเพลงให้
<laughs> จะบอกว่าเพลงนี้เหมือนตัวตนที่แท้จริงของป๊อปปี้ด้วยเพราะว่า
ค่ะ
เอ็ม วี เป็นนางเอกนะอีกแล้วนะ
นี่ดู
อ่า
พี่ก็บอกว่าพี่ว่าพี่บอกว่าพี่ว่าง
ภาพไปนี่สวยมากนะ
เขาหาที่เก่ง
ก็ให้น้องป๊อปปี้เขาเล่นเองเนี่ยสวยมาก
น่ารักมากเลย
เป็นยังไงได้เล่น เอ็ม วี เองงดงามมากป๊อปปี้
ก็ตื่นเต้นค่ะ ตื่นเต้นแล้วก็แบบมีประมาณนิดหน่อยค่ะ
ร้องเพลงกับการแสดงอะไรยากกว่ากันคะ
อืม
การแสดง
ยังไม่ถนัดยังไม่ถนัดร้องเพลงจะเป็นตัวเอง
ยังไม่น่ะ เออ
ใช่
มากกว่า
แต่ เอ็มวี
ค่ะ
มาตลอดหลายเพลงเป็นตัวเองนะเออพี่ชอบมากเลย
เออขอบคุณค่ะ
ร้องยากไหมเพลงนี้
ร้องยากไหมยากนะคะ ยากค่ะ ถ้าถ้าแบบว่าเทียบกับเพลงที่แบบเราเคยทำมันก็เป็นการท้าทายค่ะ
ที่ผ่านมา ใช่ค่ะ
ครับ
มันมันทำอะไรแบบ หนูหนูได้ทำในสิ่งที่แปลกใหม่บางอย่างเหมือน
อืม
เพลงเนี้ยเป็นเพลงที่สูงมากๆค่ะใช่ค่ะสูงคีย์สูง
อืม ปล่อยไปเรียบร้อยแล้วนะ
สูงมากๆก็เลยต้องใส่ส้นสูงร้องด้วยนะ
ใช่ค่ะ ถ้าเออ <laughs> ถูกต้อง
แสดงว่าพี่ไม่มีสิทธิ์พี่กลัวความสูงพี่เลยเตี้ยไง
คนละสูงกัน
บ่แม่น
เออ
เสียงสูงเสียง
แต่ว่า
คีย์เพลง
สูง
เมื่อกี้เขาบอกว่าท้าทายมากกับเพลงนี้ไม่มีอะไรท้าทายมากกว่าการไปต่างประเทศมา
คีย์เพลง ใช่ค่ะ
อุ้ย
อืม
ไปไหนมาเล่าสิเล่าสิ
ไปสวิตเซอร์แลนด์ค่ะ ได้ไปโอกาสเดินทางไปที่สวิตเซอร์แลนด์ ไม่ได้ไปคนเดียวค่ะ ไปกับน้องซันด้วยใช่ค่ะ
ไปกับน้องซันด้วยนั้นหยุดหยุดพูดไหมคะตั้งแต่กลับมา
น่าจะยังนะ
อันนี้ยังเนาะ
นี่คือบรรยากาศที่อยู่สวิตเซอร์แลนด์
เพิ่งวันเกิดเขาด้วยนะเพิ่งวันเกิด
มันเกิดขึ้นด้วยนี่
ใช่ไหมฮะ
ใช่
เนี่ยบรรยากาศก็ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นคือมอบความสุขมอบความ
ใช่ค่ะ
ครับ
สนุกแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่พี่ประทับใจมากคือไปทำบุญด้วยล่ะคะ
อืม
ใช่ค่ะ ไปทำบุญด้วยค่ะ ก็คือเราไปคือเนี่ยค่ะ เราไปประมูลค่ะ
น่ารักมาก
เราไปประมูลนะเอา
เอาเสื้อเอาของจากประเทศไทย จากยุ้งข้าวเรคคอร์ดไปประมูล
อืม
หาเงินทำบุญเข้าวัดด้วยกัน
บรรยากาศในงานแฟนคลับเยอะมากเป็นยังไงบ้างครับพี่น้องชาวชาวไทยที่อยู่ต่างแดนเขาต้อนรับเราโอเคมากไหม
โอ้ทุกคนถามพี่กี้หนูไม่ไม่คิดว่าเขาจะมากันขนาดนี้ค่ะ
อืม อืม
เขาก็มาถาม feedback จากเรานะว่าเป็นจังไดแน่แบบโอเคไหมแบบแต่ว่าทุกคนน่ารักกับเรามากค่ะ
อืม อืม ภาษาสวิตเซอร์แลนด์เหมือนภาษาอุดรบ้านพี่เลยไปจังไหนเนี่
ไม่ใช่ไม่ใช่
<laughs> กันยัง
ย
ภาษาบ้านเราเนี่ยแหละเพราะว่าแฟนแฟนที่ไปที่เราเห็นนี่ก็คือเป็นเป็นพี่น้องคน
ว่า กันยังว่า
ใช
ไทยที่อยู่ที่
ใช่
่
นู่นเนาะ
ค่ะ ใช่
อืม
โอ้น่ารักมาก
ค่ะ เหมือน
นี่ไปต่างประเทศครั้งแรกเลยไหมคะของป๊อปปี้อ่ะ
อันนี้ครั้งที่สองค่ะครั้งแรกไปสปปลาวค่
อ่
อ๋อเหมือนพี่เลยไป
ะ
า
เราจะเริ่มต้นจากใกล้เคียงก่อนแล้ว
ใช่
ครับ
เราก็เหยียบเปรียบไป
ค่ะ อากาศดีมากทุกประเทศเลย
อืม
นี่ดูบรรยากาศอบอุ่นมากนะป๊อปปี้เนาะ
อบอุ่นมากค่ะพี่อุ่น
นี่เต้นตั้งแต่เพลงแรกมั้งพี่น้องชาวไทยที่อยู่ที่นี่
อืม
โอ
เต้นตั้งแต่เพลงแรก้เลย
ตั้งตั้งแต่เพลงแรกใช่ค่ะ
ซิงเกิลแรกขึ้นเนี่ย โอ้ยที่สุดของที่สุดไป
โอ้โห
ใช่
ทำบุญไปร่วมกับกับกับทางวัดด้วย
น่ารักมาก ใช่ค่ะใช่ค่ะทาง
ครับ น่ารักมากเนาะ
อืม
วัดก็
บรรยากาศ
อืม
ทางวัดก็ดูแลดีมากค่ะดีมากดี
อืมอืม
อืมอ่ะ
มาก
อืม
ย้อนกลับมาเรื่องราวของเพลงปล่อยไปเรียบร้อยแล้วตอนนี้ feedback ดีมากย้ำอีกทีซิว่าเพลงเราอะไรยังไง
ก็เพลงนี้นะคะซิงเกิลใหม่ล่าสุดค่ะเพลงชื่อว่าหัวอกคนรอนะคะฝากติดตามได้ที่ YouTube Channel ของยุ้งข้าวเรคคอร์ดค่ะแล้วก็
อืม
ติดตามความเคลื่อนไหวของศิลปินทุกคนได้เลยที่
ครับ
Facebook Fanpage ของยุ้งข้าวเรคคอร์ดเช่นกันค่ะฝากด้วยนะคะ
อ่า
เชื่อไหมว่าตอนที่เรากำลังพูดคุยกันอยู่เนี่ย บอสที่เป็นนายห้างนอนยิ้มนะ
อาจารย์หม่ำนะอาจารย์หม่ำยิ้มอยู่ตอนนี้
นอนยิ้มนะร้องท่อนฮุกร้องเพราะกว่าเจ้าของผลงานอีก
นี่เขาสอนหนูร้องนะ
นี่ที่สำคัญคือคุณหม่ำจกมกในทุกเพลงนะในห้างของเราสอนนักร้องในยุ้งข้าวร้องเพลงด้วยตัวเอง
อืม ใช่ค่ะ
ก็คืองานทุกซิงเกิลที่ปล่อยมาของยุ้งข้าวในงานเจียระไนนะอาจารย์
คุมเอง
ใช่
หม่ำเขาไปคุยเองคุมเองตลอดเลย
ใช่อืม
ใช่ค่ะ
โอ้โหสุดยอด
เห็นหน้านี่คือ อุ้ย ตกใจ <laughs>
นี่ทางนี้นั้นนะคะเพลงของเราชื่อเพลงว่า
เพลงนี้หัวอกคนรอค่ะ
ฝากติดตามด้วยนะคะป๊อปปี้ปรัชญาและสำคัญกว่านั้นคือเพลงเพราะเยอะมากที่ยุ้งข้าวเรคคอร์ดค่ะ
ค่ะ
วันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ขอบคุณพี่กี้ขอบคุณพี่อุ่นค่ะ
ขอบคุณน้องสาวครับน้องป๊อปปี้
ถ้ามีซิงเกิล
ขอบคุณทุก
ครับ
ใหม่หรือใดๆเอ่ยที่ยุ้งข้าวเชิญมานะพี่เหงาพี่อยากฟังเพลงโอเคบอ
คนค่ะ ได้เลยค่ะได้เลยค่ะ ได้เลยค่ะได้ค่ะ
เออพี่อุ่นโอเคเนาะ
เดี๋ยวเชิญเพื่อนๆมาด้วยนะครับ
ใช่แล้วค่ะใช่ค่ะ
ได้ค่ะ เดี๋ยวมาเรื่อยๆเลย